วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวปากเซนะครับ ไปเที่ยวลาวใต้กันนะครับ ยาวไปนะครับ วันนี้เราขับรถไปเองนะครับ ประมาณเจ็ดร้อยกิโลครับ ตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ น่าจะถึง ปากเซเอ่อประมาณสัก คิดว่าน่าจะถึงประมาณตีสี่ตีห้านะครับด้วยความ ทำเวลาของเราครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ปากเซครับ ครับด่านช่องเม็กนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอแปดโมงครับ ตอนนี้เพิ่งตีห้า เดี๋ยวนอนงีบก่อนนะครับ ตีห้าถึงแล้วชูๆ เพื่อนเมื่อคืนเราก็มาถึงกันประมาณตีสี่กว่านะครับ เราก็หาบ้านพักนะครับ เราก็พักกันที่นี่นะครับ ดีมากเลยครับ เพราะว่าเราต้องเอารถจอดไว้ที่นี่ด้วยนะครับ แล้วเราก็ เดินไปประมาณสองร้อยเมตรก็จะถึงหน้าด่านนะครับ บ้านเคียงฟ้านะครับ ฝากด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ลองแวะมาที่นี่นะครับ บริการดีมากครับ เราก็สามารถจอดรถได้ครับ วันละร้อยเองครับ แล้วเราก็ไปเที่ยวแบบสบายใจได้เลยครับ ไปเลยครับ แบกเป้ไปเลยครับ
Você tá tão distante. O que aconteceu com você? Chega em casa, só me dá um oi de longe. Talvez um abraço sem querer. Se
ตอนนี้เราก็อยู่บนที่หน้าด่านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นส่วนของ รถนะครับ ที่จะเอาข้ามไปที่สปป.ลาว ที่ลาวใต้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นทางที่มาจากอุบลนะครับ นั่นแหละครับ โอเค เดี๋ยวเราไปข้างในกันครับ เมื่อกี้เราก็ผ่านตรงด่านตรวจคนเข้าเมืองมาแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะครับ ต้องเอาหลังจากที่ออกมาจากตรวจคนเข้าเมือง เราก็จะเดินมา เราก็ จะต้อง ไปที่ช่องหกตึกขาวนะครับ ลองถามดูนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเอาพาสปอร์ตนะครับ ไปสแตมป์นะครับ เพื่อ เป็นการเข้าออกนะครับ เพราะมันจะมีผลตอนเรากลับมานะครับ ถ้ารู้สึกว่าถ้าเรา ลืมขั้นตอนนี้ไปนะครับ เราจะขากลับนะครับ เราจะต้องเสียประมาณ สี่พัน กว่าบาทเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ นี้เราก็มาพักกันที่ปากเซนะครับ เราถึงตัวเมืองปากเซแล้วนะครับ วันนี้เราพักกันอยู่ที่โรงแรมนี่ครับผม แอล วี Hotel นะครับ โรงแรมที่นี่โอเคเลยนะครับ ราคาก็ไม่ไม่ไม่แพงครับ ทำเป็นราคาเบสิกมาก แต่ว่าสะอาดครับ แล้วก็แนะนำครับ แล้วอยู่ใจกลางเมืองปากเซเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ นี่เป็นวันแรกของเรา เดี๋ยวเราจะ เช็คอินเสร็จแล้วเราก็จะไปหาอะไรกินกันนะครับ นครปากเซเป็นเมืองเอกของแขวงจำปาสักก็อยู่ติดกับริมแม่น้ำโขงนะครับ มีประชากรอยู่ทั้งหมดประมาณ เก้าหมื่น คนนะครับ การเดินทางจากประเทศไทยนะครับ ไปปากเซก็จะมา ผ่านพรมแดนช่องเม็กนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จากระยะทางประมาณ สี่สิบสี่ กิโลเมตรครับ เราก็มาเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับที่นี่นะครับ นี่ครับ ก็ ถ้าที่เราดูดูมาก็จะมีสามร้อยครับแต่ตรงเนี้ยครับจะสองร้อยห้าสิบนะครับ ให้พี่ตุกตุกพามาครับเขาจะพามาที่นี่นะครับส่วนใหญ่ครับก็คือแค่สองร้อยบาทต่อวันครับ ราคาโอเคเลยครับ ที่ปากเซมีคาเฟ่ไม่ค่อยเยอะนะครับ ที่ปั๊มก็มีอเมซอนด้วยนะครับแต่ว่าที่ผมแนะนำครับที่นี่ครับ ลอฟ นี่ครับ เป็นคาเฟ่ที่แบบสไตล์มินิมอลร้านเล็กๆนะครับแต่ข้างในก็ เป็นแอร์แล้วก็อากาศก็ ดีกว่าข้างนอกครับเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนครับประมาณช่วงบ่ายแต่ข้างในก็อากาศจะเย็นสบายหน่อยเดี๋ยวไปดูข้างในครับ จากคาเฟ่นะครับเราเดินออกมานิดเดียวครับก็จะมีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นศาลหลักเมืองนะครับหรือว่า เป็นโบราณสถานแล้วก็รูป ตึกตั้งแต่สมัยที่ฝรั่งเศสมายึดครองสปป.ลาวครับ
ไม่ไม่เขาขึ้นเขาอีกไง นี่ไงเห็นไหมล่ะเขามีกล้องโกโปรถ่ายกันน่ะกับผัวเมียน่ะ
ไปที่อยากจะพาไปเช็คอินนะครับนั่นคือวัดภูสะเหล่าเมืองปากเซนะครับอยู่บนเนินเขาครับก็ต้องข้ามสะพานลาวญี่ปุ่นมานะครับแล้วก็ขึ้นบันไดมานิดนึงครับก็เหนื่อยได้เรื่องเลยครับ ก็ขึ้นมานะครับไม่ต้องกลัวรับรองว่า ไม่ผิดหวังครับเพราะว่าจะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ซึ่งวิวสวยมาก เพื่อนมาด้านหลังนะครับจะมี เป็นพระพุทธรูปองค์เล็กเยอะมากนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับเพราะข้างหลังก็จะมีไฮไลท์ของวัดที่นี่อีกเช่นกันครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ห้ามพลาดนะครับ เดินมาอีกหน่อยครับ ก็จะเป็น viewpoint เลยครับ สวยมากๆเลยครับ เป็นพาโนรามาวิวเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นสะพานที่เรามองเห็นจากด้านบนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถจอดรถแล้วก็แวะถ่ายได้นะครับ ก็เดินไปได้เลยครับมาถ่ายรูปนะครับ
Wow.
นี่มีแกะด้วยน่ารักจังเลย เนี่ยครับเพื่อนๆก็สามารถเดินไปได้เลยนะครับ ว่าไง ครับผมเพื่อนๆเดินไปได้เลยนะ ไปถ่ายรูปครับลมเย็นอากาศดีมากเลยครับกันเย็นที่นี่นะครับ นี่บรรยากาศดีมากเลยครับ อืมดูสิบรรยากาศร้านดีมาก เพื่อนๆนะครับ มื้อเย็นนะครับ ผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับ บรรยากาศดีมากฟินมากๆเลยครับ ร้าน นี้อยู่บนเป็นดาดฟ้านะครับ อยู่ในเป็นแบบตึกเล็กๆนะครับ ไม่ได้เป็นตึกใหญ่มากห้าชั้นครับ เอ่อบัก อ่าเนี่ยครับ เป็นดาดฟ้าครับแล้ววิวแบบสุดยอดมากบอกเลยครับว่าสวยมากครับ เพื่อนๆต้องมานะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ นี่ก็คือปากเซโฮเทลนะครับ ขอย้ำนะครับว่าปากเซโฮเทลนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องมานะครับร้านนี้ผมแนะนำเลยครับ บรรยากาศดีมาก ลมเย็นนะครับ มาดูพระอาทิตย์ตกครับ โอ้โห แบบสุดยอดจริง ๆ ครับร้านนี้ เดี๋ยวเราจะออกจาก ตัวเมืองปากเซนะครับไปที่น้ำตกตาดฟานนะครับ เพราะคืนนี้เราจะไปนอนกันที่แถวตาดฟานนะครับ ก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบสี่กิโลครับ ก็ไม่น่าจะเกินหนึ่งชั่วโมงครับ ระหว่างทางนะครับ ที่เราจะไปน้ำตกครับ ตอนนี้ก็ฝนตกครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ อากาศหนาวมากครับ ตอนนี้ น่าจะประมาณ ยี่สิบ องศาครับเราพอดีก็เดี๋ยวเอาแจ็คเก็ตมา ก็จะบอกว่ามันมีร้านเป็นร้านกาแฟคาเฟ่เล็กๆครับ แล้วก็เราจะพักกันที่นี่ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ แวะเช็คอินที่นี่ได้ครับ แล้วก็ทานกาแฟนะครับ แล้วก็เป็นพวกเครื่องดื่มครับ แล้วก็ มีพวกเค้กด้วยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะครับ ตรงนู้นนะครับก็จะเป็นส่วนของบ้านพักนะครับ ที่นี่ก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็โอเคเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่น้ำตกตาดเยือนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปนะครับ เมื่อกี้เราก็จะจ่ายเงิน ค่าเข้ามานะครับ ถ้าเป็นต่างชาตินะครับ คนไทยก็ถือว่าเป็นต่างชาตินะครับ ก็ประมาณ หนึ่งหมื่น กีบนะครับ ก็ยี่สิบกว่าบาทเลยครับ และนี่ก็จะเป็นตรงช่วงอุทยานแล้วครับ ก็จะมีร้านกาแฟด้วยครับ นี่ครับ น่ารักเลยครับนี่ครับเพื่อนๆเราก็เดินมาหน่อยเดียวครับ อุ้ยเห็นแล้วเพื่อนๆนู่นเห็นไหมสวยมาก โอ้ยฟินมากเลยเพื่อนๆ น้ำตกอยู่ข้างหน้าเรา ข้างหน้าเป็นหน้าผาแล้วครับ โอ้โหวิวมุมนี้ ดูสุดมาก สวยอ่ะเพื่อนๆก็ต้องเดินลงมาหน่อยนะครับ แต่ไม่ไกลครับ เดินลงมาได้เลยครับ เราจะได้มาเห็นมุมข้างล่าง เราจะมองขึ้นไปข้างบนมันจะเป็นน้ำตกที่สูงและสวยมากๆเลยครับ ได้ยินเสียงไหมเพื่อนๆ เพื่อนๆดูเสียง สวยมากเลยครับ นี่เพื่อนๆ โอ้โห สวยมาก สวยมากเลยครับ ดูความสูง โห ใครจะกล้าเข้าไป ลงไปได้นะครับ สวยมากเลยครับตรงนี้ โชคดีมากเลยฝนหยุดแล้ว นี่สวยมากเพื่อนๆ ก็อยากให้เพื่อนๆลองแวะมานะครับ ผมบอกเลยว่าโอเคครับ เป็นน้ำตกที่ห้ามพลาดแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าผานะครับ ส่วนด้านหลังเราก็จะเป็นแม่น้ำต้นน้ำที่ไหลมานะครับ มันได้ feel มากเลยครับ แล้ววันนี้เหมือนฝนแบบโปรยปรายมานิดๆครับ โอ้โหแบบ สุดยอดครับ เดี๋ยวเราออกจากน้ำตกนะครับ ก็จากนี้ประมาณ สองกิโลนะครับ เราจะไปที่ไฮไลท์ของเราแล้วนะครับ นั่นคือการโหนสลิงผ่านน้ำตกสูงๆครับ เจอกันครับ พอถึงตรงด่านที่จะต้องอ่าเสียค่าเข้าของน้ำตกตาดฟานนะครับ เพื่อจะไปโหนสลิงครับ เพื่อนๆพร้อมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันครับ นี่ครับเพื่อนๆข้างหน้าเราโหวันนี้หมอกเยอะมากเลยครับ จริงๆมันเป็นหมอกของน้ำตกซะมากกว่านะครับ นี่ครับ น้ำตกอยู่ด้านล่างนะครับ นี่แต่ว่าตอนนี้หมอกมันบังอยู่ครับ เดี๋ยวพอสักพักนะครับ หมอกมันก็จะผ่านไปเราก็จะมองเห็นนะ วิวสวยมาก สูงมากตรงนี้ เขาก็เตรียมตัวที่จะไปโหนสลิงกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราต้องมาอบรมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะสอนเรา ว่าวิธีการที่เรา จะไป ตื่นเต้นมาก ที่วิทยากรเขาก็ คอยบอกแนะนำเรานะครับ ในการที่จะโหนสลิงกัน
ทุกครั้งที่ลงมาในฐาน
วันนี้คือไฮไลท์เลยนะครับ มันน่ากลัวมากเลยเพื่อนๆ จะกล้าเล่นไหม
พี่จับแค่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะจับให้
ตรงนี้ไม่ต้องจับ
ไม่ ผมจะเบรก ผมจะอะไรให้พี่หมดเลย นั่งลงครับ ปล่อยขา อันนี้พี่ถ่ายตัวเองใช่ไหม ยกกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เอากลับก่อนได้ไหมอ่ะ
พี่ปล่อยมือเลย กดเลย
ไปเร็ว
แล้วก็จับสลิงครับ จับสลิงมือหนึ่งแล้วก็โหนตัวขึ้น โหนตัวขึ้นครับโหนโหนขึ้นโหน
อ๋อ มันหนัก
เก็บไป
ขอบคุณครับ
เลื่อนมาเบรก ถ้าเขายังไม่ให้สัญญาณไปต่อเรื่อยๆ ไปเลยครับ
ไปแล้ว
It's the right time of the season. It's the right time to pick up sticks and fly. It's the right time to get even with the thoughts that clutter up your sky. It's the right time to learn.
ร้องทำไมล่ะ มีทั้งหมดประมาณสี่ฐานนะครับ นี่ก็จะเป็นฐานสุดท้ายแล้วครับ ก็จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่น้องเห็นบอกว่าจะเป็นน้ำตก เราต้องเดินขึ้นไปนะครับ
มันไม่กลัวแล้ว
สนุก
อันนี้อาเสือคือปกติน้ำไหม เหนื่อยมากครับ
เพื่อน เพื่อนอยู่ข้างหลัง แต่เดินไปครับ สนุกมาก
It's the right time of the season. It's the right time to pick up sticks and fly. It's the right time to get even with the thoughts that clutter up your sky. It's the It's the right time of the season. It's the right time to pick up sticks and fly. It's the right time to get even with the thoughts that clutter up your sky. It's the right time to learn from the burns you got from love. It's the right time to say, I'm getting out, I've had enough. It's the right time to be driftwood on a river of brake lights. Rolling and tumbling, endlessly making
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ด่านช่องเมกนะครับ เราก็กลับมาจากปากเซนะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าไทยนะครับ ก็มีข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ ว่าตอนเพื่อนๆมาถึงนะครับ ก็ เอาพาสปอร์ตเรานะครับ ไป ที่ช่องเบอร์สี่นะครับ ตรงตึกนะครับ ตึกด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเอ่อเหมือน เป็น immigration ของทางลาวนะครับ เราก็เสียเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับ จากนั้นเราก็เดินมา เพื่อจะเข้าไทยนะครับ แล้วก็ตรวจพาสปอร์ตครับ ก็เป็น อันเสร็จสิ้นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ จะต้อง เสียเงินหนึ่งร้อยบาทก่อนออก ตรง immigration ลาวนะครับ เพราะไม่งั้นก็ต้องเดินย้อนกลับมาครับ มันจะเสียเวลาครับ ก็เลยฝากไว้นะครับ
It's the right time of the season. It's the right time to pick up.